สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน ลัคนาราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของพวกคุณนะ อย่างที่บอกนะคะ อย่างที่ย้ำมาไว้ทุกคลิปเลยว่าอยากรู้ดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ แต่จะให้คลิปแบบนี้ตรงกับชาวธาตุดินทุกคนเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าคลิปแบบนี้เนี่ยเป็น general reading เป็นพลังงานรวมเป็นดวงทั่วไป เวลาที่เข้ามาดูคุณอาจจะรู้สึกว่ามันตรงมากตรงน้อยไม่ตรงกับคุณเลย นี่ไม่ใช่ชีวิตของคุณเลย หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้นะคะดังนั้นเข้ามารับชมไว้เพื่อเป็น guideline หรือเพื่อเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งก็ได้ อย่ามาอิน อย่ามาเครียด อย่ามาซีเรียสกับมันเยอะนะคะ โอเค ทีนี้กลับมาถึงไพ่ของเรานะคะ ชาวธาตุดินคะนี่คือช่วงเวลาที่แอนรู้สึกว่ามันคือช่วงเวลาที่เหมาะสม ของคุณ ช่วงเวลาที่ใจคุณจะนิ่งมากขึ้น ช่วงเวลาที่ ทุกอย่างมันเหมือนกับว่าจะมาเป็นประจวบเหมาะเดียวกันหมดนะคะ มันจะถึงเวลาที่คุณจะได้ตัดคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิต เพื่อที่จะเปิดรับหรือเคลียร์พื้นที่ว่างให้คนที่ใช่กว่าก้าวเข้ามาในชีวิต บางคนอาจจะเพิ่งมีการเลิกลาเมื่อเร็วๆนี้หรือก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าบางคนกำลังตัดสินใจที่จะ move on นะคะ ออกมาจากความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ มันไม่ work แล้วนะคะ ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่านี่คือช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาของคุณเลยอะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ตามอยากให้คุณรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แย่ มันไม่ใช่เรื่องที่ ทุกอย่างสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครบางคนกำลังจะออกไปจากชีวิตคุณในตอนนี้ ขอให้รู้ว่านี่คือเวลาที่เหมาะสมที่เขาจะต้องไป นะคะ ถ้าใครบางคนกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณณเวลานี้ ขอให้คุณรู้ว่านี่คือเวลาที่เหมาะสมที่เขาจะกลับเข้ามานะคะ อันมองว่า ไพ่อะพลังงานไพ่ค่อนข้างดีมากๆนะคะสำหรับคนที่ จำเป็นต้องเลิก หรือ มีแนวโน้มว่าจะเลิก ขอให้รู้ว่าการเลิกกันกับคนนี้นะคะ การที่คุณกับเขาเลิกกันในครั้งนี้ เพื่อวันข้างหน้านะคะ จะมีคนที่ใช่กว่านี้เข้ามาในชีวิตคุณ หรือคนที่เลิกกับใครสักคนหนึ่งเป็นนานมากแล้วนะคะ ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่จะเป็นช่วงเวลาที่ คนที่ใช่มากกว่าเขาเดินเข้ามาในชีวิตคุณ ทีนี้ขอดูหน่อยสิ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวธาตุดินคนใหม่เนี่ยเป็นใครคะ ว้าว เป็นคนที่โปรไฟล์ดีเลยอะ แต่ว่า เป็นคนที่โปรไฟล์ดี แต่ว่าเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงหน่อยนะ เขาอาจจะไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องราวของตัวเอง หรือไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองกับเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้เนี่ยนะคะ ถ้าถามว่าเขาเป็นใคร แอนมองว่า เขาเป็นคนที่ พูดไม่เก่ง พูดไม่เก่งเลย แต่ว่า คือถ้าคนที่ไม่รู้จักเขาเนี่ยจะต้องคิดว่าเขาหยิ่ง จะต้องคิดว่าเขาแบบ เชิด จะต้องคิดว่าเขาแบบไม่มีมนุษยสัมพันธ์ หรือเป็นคนที่แบบ ดูเย่อหยิ่งจองหองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุยด้วยก็ไม่ค่อยคุย นั่งเงียบๆ หรือว่าดูแบบทรงเยอะ แต่ว่าความจริงแล้วอะเขาเป็นคนที่ พูดไม่เก่งนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าแบบขี้อายหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาพูดความรู้สึกของเขาออกมาไม่เก่ง แล้วเขาจะทำยังไงต่อ คนคนนี้เขาไม่เน้นพูดนะ เน้นการกระทำ แต่เวลาที่พูดเนี่ยนานๆพูดทีแล้วขอให้รู้ไว้เลยว่าพูดคำไหนคำนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่อย่ามาล้อเล่นหรือว่าอย่ามาตุกติกหรือว่าเขาไม่ชอบแบบ คนเจ้าเล่ห์เพทุบายอะไรก็ตามทุกอย่างที่เขาทำทุกอย่างที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเขามันเป็นความรู้สึกของเขาจริงๆนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ชอบบอกชอบ เกลียดก็บอกเกลียดนะคะ อะไรก็ใช่ก็บอกใช่ ไม่ใช่บอกไม่ใช่นะคะ จะเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่พูดจากลับกรอกหรือพูดกลับไปกลับมา แล้วเขาเป็นคนที่ถ้าได้รักใครแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเขาตัดสินใจเลือกใครแล้วเขาเลือกคนนั้นนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนพูดไม่เก่งอะ ด้วยความที่คุณคิดออกไหม คนพูดไม่เก่ง คนที่แบบเขาไม่ได้คนเจ้าชู้ เพราะฉะนั้นเขาไม่รู้วิธีที่จะเข้าหาคุณ คนคนนี้เขาอาจจะเข้าทางเพื่อน เข้าทางเพื่อน หรือว่าเข้าทางคนรู้จัก หรือว่าจะมีคนคนหนึ่งที่คอยช่วยเป็นแม่สื่อ เป็นคนที่ประสานให้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่เก่งเลยในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์เขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงให้คุณถูกใจ จะทำยังไงให้คุณชอบ จะทำยังไงให้คุณรู้สึกดี เป็นคนทื่อๆตรงๆเลยอะนะคะ ชอบคุณอะชอบมากๆ แต่ไม่รู้วิธีที่จะเข้ามาจีบหรือเข้ามาคุยนะคะ ทีนี้ แล้วความสัมพันธ์ในอดีตล่ะ ความสัมพันธ์เก่าบางคนที่เพิ่งเลิกลากันมาหรือกำลังจะเลิกลากัน โอเคก็คือ ไปเถอะ อย่าอยู่กับความสัมพันธ์ที่เขาดูเป็นคนลังเลลังเลแบบนี้เลย ดูเป็นคนแบบ เขาเลือกไม่ได้ตัดสินใจอะไรก็ไม่ได้สักอย่างนะคะเนี่ยอยู่กับความดราม่าอยู่กับความฟุ้งซ่านมโนไปเอง เอ๊ะวันนี้เขาจะเอายังไง เขาจะตัดสินใจยังไง ตกลงเขารู้สึกยังไงกับเราทำไมมันมีแต่ความเงียบนะคะทำไมมันมีแต่ความว่างเปล่านะคะ ขอให้รู้ว่าความสัมพันธ์เก่าไม่เหลือความหวังอะไรไว้ให้เราละ นะคะ ตัดสินใจ move on ออกมาถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าออกมาอย่างผู้แพ้ไม่เป็นไร นะคะ นี่ไม่ใช่เวลาที่เราจะชนะ เวลาที่เราชนะเดี๋ยวกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ เกมนี้อาจจะยังไม่ใช่เกมของเรานะคะ แต่อีกไม่นานนะคะ คุณจะเจอคนที่เป็นของคุณจริงๆนะ โอเค อย่างที่บอกนะคะ ชาวธาตุดิน อะไรที่มันเป็นของเราถึงเวลามันเป็นของเรา อะไรที่มันไม่ใช่นะคะ ปล่อยไปซะนะคะ เนี่ยคุณเห็นไหม ทุกอย่างมันมีเวลาเสมอ คนที่ต้องไปเขาก็ต้องไปนะคะ คนที่จะเข้ามา คนที่ใช่กว่านะคะ ถ้าคนนี้ไม่ไป คนนี้ก็จะเข้ามาไม่ได้ ถึงเวลาก้าวออกจากประตูที่คุณขังตัวเองแล้วค่ะ บางทีคุณไปไหนไม่ได้ ไม่ใช่เพราะว่าเขากักขังเรา แต่เป็นเพราะเราไม่กล้าที่จะก้าวออกไป เพราะฉะนั้นขอให้รู้นะคะว่านี่คืออย่างที่บอก นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ความสัมพันธ์เก่าไม่เหลืออะไรให้เราเสียดายอีกแล้ว อย่าจมอยู่กับมันอีกเลยนะคะ ไม่ใช่จริงๆ เพราะฉะนั้นอนาคตข้างหน้ารอเราอยู่ค่ะ ขอให้รู้ว่าโชคดีอยู่ข้างคุณนะคะ ความรักที่มันกำลังจะผลิบานอะ ดอกไม้มันก็มีฤดูกาลของมันถูกไหมคะ มีฤดูกาลที่มันจะสวยที่สุด ฤดูกาลที่มันจะผลิบานได้งดงามที่สุด ทุกอย่างมีเวลาของมันหมดอะค่ะ หัวใจหลักของคลิปนี้แอนมองว่าเป็นเรื่องของเวลา เวลาที่เหมาะสม คนที่ใช่เขาจะมาในเวลาที่ใช่ คนที่ไม่ใช่ไม่ว่ายังไงก็ตามมันผิดไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะ ชาวธาตุดินนะคะ ใครที่กำลังจะตัดสินใจนะคะ move on ก็ขอให้รู้ว่าเนี่ยเวลาเนี้ยมันคือเวลาที่คุณจะต้องไปแล้วนะ หรือใครที่ออกจากชีวิตคุณไปขอให้รู้ว่าทุกอย่างมันถูกกำหนดมาแล้วนะคะ ถือซะว่าทำบุญด้วยกันมาเท่านี้ ส่วนใครที่มีคนใหม่เข้ามาขอให้รู้ว่าเขาถูกกำหนดไปแล้วเช่นกันให้เข้ามาในชีวิตคุณเปิดใจหน่อยสำหรับใครบางคนที่ยังไม่พร้อม รู้สึกว่า ยังรู้สึกว่าไม่อยากจะเชื่อใจใครในตอนนี้ ขอให้รู้ว่าเปิดใจให้เขานิดนึง นี่คือช่วงเวลาที่เขาต้องเข้ามาในชีวิตคุณเหมือนกันกับช่วงเวลาของใครสักคนหนึ่งที่จำเป็นต้องออกไปนะคะ โอเค ชาวธาตุดินอย่าลืมว่ายังไงก็ตามนี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัว เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ